เพื่อนๆครับ เคยสังเกตไหมว่าทำไมเราถึงชอบบินวนอยู่บนฟ้า ไกลๆ ฟัง ไม่ใช่เพราะเราขี้เกียจบินไปไกลๆหรอกนะ ก็แหมข้างบนมันเย็นสบาย นั่งมองพวกปลาแซลมอน ปลาทูที่ว่ายน้ำไปมา มันก็เพลินดี แต่ที่สำคัญพวกแกไม่ต้องไปฟังคนอื่นเลยนะ ที่เขาว่าเราชอบขโมยของคนนู่นคนนี้ มันไม่ใช่การขโมย มันคือการที่เราไปช่วยดูแลอาหารจากสิ่งแปลกปลอมต่างหาก แล้วพวกแกจะไปรู้ได้ไงว่าของสิ่งนั้นมีเชื้อโรคไหม นี่คือการป้องกันของพวกเรานะ เฮ้ย ทุกคนจำคำโบราณได้ไหม คำทำนายที่ถูกเล่าขานมานับร้อยปี ที่เราจะต้องเจอกับ เจ้าปีศาจปลาในที่สุด หลายคนบอกว่ามันเป็นแค่เรื่องเล่าก่อนนอนสำหรับลูกนก แต่ผมว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องเล่านิทานก็ได้ เดี๋ยววันนี้นายปีกขาวจะพาพวกแกไปเปิดโปงเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ข้างใต้ผืนน้ำสีฟ้าให้ได้รู้กัน ไปเลย เฮ้ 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 นี่ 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 แกเคยเห็นไอ้เจ้าปลาหวานที่ชอบลอยตัวไปมาไหม ไอ้นั่นน่ะ ชอบทำตัวเป็นเจ้าหญิงผู้เลอโฉม คือจะบอกว่าไงดี เหมือนมันคิดว่าตัวเองเป็นดาวเด่นแห่งท้องทะเล แต่จริงๆนะ แกมันก็แค่ปลาใหญ่ที่กินจุเฉยๆ ชอบทำตัวเป็นสายเปย์ พ่นน้ำใส่หน้าคนไปทั่ว แล้วแกดูไอ้ปลาหมึกนะ ชอบทำตัวเป็นนักมายากล พ่นหมึกออกมาทำลายหลักฐานบ้างอะไรบ้าง นี่ไม่ได้ว่านะ แต่เห็นบ่อยแล้วเบื่อ นี่แก ฉันว่าพวกมันน่ะกำลังพยายามจะซ่อนอะไรบางอย่าง พวกแกคงรู้เรื่องเจ้าปีศาจปลามาบ้างแล้วใช่ไหม มันเป็นเรื่องจริงนะ แล้วฉันว่าเจ้าพวกนี้จะต้องรู้เรื่องนี้แน่ๆ แก ฟังฉันนะ คำทำนายมันบอกไว้แล้วว่า เมื่อท้องฟ้าและผืนน้ำเป็นหนึ่ง เจ้าปีศาจปลา